โอ้โห เปิดตัวด้วยเนย์มาร์นะครับผมจับลูกฟุตบอลนะ The Ball is our friend นะครับผมตามมาด้วยเมสซี่ส่วนเลสนะ โอ้โหแล้วภาพการ์ตูนสวยๆจากซึบาสะนะ โอ้โห ลูกยิงลูกนี้จากการ์ตูนนะครับ โอ้โห แม่ นะ กัปตันซึบาสะ X eFootball นะครับ โอ้โห นะ เกิดปรากฏการณ์ครั้งใหญ่อีกแล้วนะครับผมตอนนี้นะการ์ตูนซึบาสะนะครับผมนะ จับมือร่วมมือกับเกม eFootball แล้วก็ทำการ์ดนักเตะพิเศษมานะครับผมนี่นำโดยลีโอเนลเมสซี่แล้วก็ทาเคฟุสะคุโบะนะครับผมโอ้โห ก็เตรียมจะเป็น special card นะครับผมที่จะมานะครับผมเขย่าขวัญให้กับนักเล่นนักเตะนะครับผมนะโอ้โหซึ่งการ์ดนี้แจกฟรีให้ด้วยนะ นะก็พรีเซนเตอร์ของเรากับลีโอเนลเมสซี่แล้วก็สามสหาย เอ็ม เอส เอ็น นะครับผมโอ้โหตื่นเต้นชะมัดเลยมาไปดูกัน eFootball Nonstop ช่วงนี้สนับสนุนโดย ที วาย ที Clean เอาอยู่ทุกเรื่องทำความสะอาด กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็มิตรรักแฟนเพจที่รักทุกท่านนะครับก็ผม eFootball Nonstop นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับแพ็คใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับผมนี้อาจจะไม่ใช่แพ็คนะ อาจจะเรียกว่าเป็นอีเวนต์นะครับผมที่จะเข้ามานะก็คืออีเวนต์ของ eFootball X Tsubasa แต่ที่ทุกคนเห็นกันแล้วตอนนี้นะครับก็คือนะครับภาพเก่านะครับผมคืออีเวนต์ Blue Lock X eFootball เมื่อปีที่แล้ว นะครับผมเนาะไม่ใช่ปีที่แล้วนะครับปีนี้นี่แหละครับผมนะในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะเนื่องจากนะครับผมตอนนั้นนะครับผม eFootball นะก็ได้ทำการนะผมอ่า collab นะครับผมกับทาง Blue Lock นะก็คือเป็นการ์ตูนนะครับผมซึ่งตอนนั้นก็จะมีนักเตะนะครับผมมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอ่านักเตะแมนยูนะครับผมแล้วก็นักเตะบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็จะมีอ่าฮอยลุนนะครับผมมาคัสแรดฟอร์ดบูโน่เฟรนันเดสนะครับผมในส่วนของบาเยิร์นก็จะมีของแฮร์รี่เคนโทมัสมุลเลอร์นะครับซึ่งตอนนั้นการ collaboration นะครับผมก็มีการที่แจกการ์ดนักเตะนะซึ่งเป็นนักเตะแบบ booster ซึ่งตอนนั้นต้องบอกเป็น booster แบบพิเศษเลยนะในในปีอ่าที่ผ่านมานะครับผมนี่ ก็จะอิงจากตัวละครเลยก็เอาความสามารถของนักเตะในในตัวละครนะในเกมนะแล้วก็ ของการ์ตูนนะมาเชื่อมโยงกันแล้วก็ทำเอาเป็นการ์ดออกมาซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นกิจกรรมนะที่เอามาให้ทุกคนได้เล่นกันนะเพื่อไม่ให้เราเบื่อจนเกินไปนะเพื่อเพิ่มความสนุกเพิ่มความอินกับเกมนะซึ่งในส่วน เดือนที่ผ่านมาไม่ใช่เดือนที่ผ่านมานะในปีที่ผ่านมาที่ผมได้เล่นไปเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันก็สนุกค่อนข้างแบบเยอะเลยล่ะนะครับนอกจากนั้นยังไม่พอนะในปีที่แล้วนะครับผมนะ ปีนี้พูดผิดนะครับขอพูดใหม่ปีนี้นะที่มีกิจกรรมนี้ผ่านมานะก็จะมีอย่างกิจกรรมของอ่าแพ็คอาร์เซนอลนะครับผมซึ่งตอนนั้นมันก็มีกิจกรรมเหมือนกับที่ตอนนี้นะครับแต่ว่าปีที่แล้วอ่ะ พูดอีกแล้วปีที่แล้วนะครับผมครั้งที่แล้วนะครับผมเป็นการเอ่อเล่นเสร็จแล้วนะครับกิจกรรมเนาะก็คือ Road to Tokyo นะครับแล้วก็มีการปล่อยการ์ดนะผม Big Time Arsenal ออกมานะแต่ว่าคือต้องบอกว่าณวันนี้นะมันเป็นจะเป็นการเข้าสู่ภาคใหม่แล้วนะเข้าสู่ภาคปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่าอาจจะมีการอัปเดตอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับผมนะเพราะว่าอย่างปีที่แล้วนะผมที่มีการอัปเดตนะก็จะมีในเรื่องของระบบการเล่นนะครับผมในเรื่องของเอ่อ ท่าดีใจนะนี่อันนี้คือข่าวนะครับผมนะในปีที่แล้วนะก็มีการอัปเดตให้เห็นว่าเฮ้ยมีท่า New Goal Celebration นะรวมถึงนะครับผม Position Training นะซึ่งเราสามารถเลือกตำแหน่งในการเล่นได้นะซึ่งในเวอร์ชันก่อนๆนะครับผมในปีก่อนๆเนี่ยคือมันจะไม่ได้มีแบบว่าเวลาเราเล่นใช่ไหมครับมันจะไม่ได้มีแบบว่าคุณสามารถเพิ่มตำแหน่งในการเล่นได้นะแต่นะครับผมในเวอร์ชันนะครับผมนี้ที่เราเล่นอยู่เนี่ยมันเป็นการเพิ่มจากเวอร์ชันก่อนให้มีระบบการเพิ่มตำแหน่งในการเล่นได้ด้วยนะนั่นหมายความว่านะปีที่กำลังจะถึงนี้นะครับผมเวอร์ชันที่กำลังจะถึงนี้อาจจะมีนะครับผมอะไรใหม่ๆมาให้เราเล่นกันกันเป็นก็ได้นะนี่เลยนะ ให้ดูนะครับผมนี่ นะอย่าง ปีที่แล้วนะครับผมนะคือก็มีโหมดใหม่เข้ามาให้ทุกคนได้เล่นก็คือโหมดแบบว่า สามสาม นะซึ่งเราสามารถที่จะจอยเล่นกับเพื่อนๆได้หรือนะไปเล่นนะครับผมเพื่อลงนะลง rank เพื่อเอาเอาแบบว่า item up skill นะก็สามารถเล่นแบบ สามสาม ได้ซึ่งนะครับผมในรอบเนี้ยผมคาดหวังว่าอาจจะมีลูกเล่นอะไรใหม่ๆก็ได้ลูกเล่นใหม่ๆในที่เนี้ยอาจจะเป็นลูกเล่นที่มาจาก อ่า พี ซี หรือว่า X เครื่อง X นะครับผมหรือว่าเป็นแบบว่าเวอร์ชั่นที่คนเล่น ในเครื่องเล่นนะครับที่ไม่ใน mobile ไม่มีอย่างเช่นแบบว่าการเล่นแบบคนเดียวเช่นให้เราลองไปเป็นผู้รักษาประตูไหมหรือว่าลองเล่นไปเป็นกองหน้าหรือว่ากองกลางเลยคือแบบเล่นตำแหน่งเดียวไปเลยอาจจะมีแบบนั้นมาก็ได้นะครับผมเนี่ยนะครับรวมถึงนะในปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับผมก็มีการอัปเดตนะการเล่นแบบ My League นะซึ่งให้เราแบบว่า ถ้าเราไม่ได้เล่นกับคนด้วยกันนะครับเราก็ยังมี My League ให้เล่นอีกนะเพื่อเพื่อความสมจริงอะทุกคนนะที่สำคัญก็คือยังมีการเล่นแบบว่านะยิงประตูยิงลูกโทษด้วยนะซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกแบบว่าเออ ไม่น่าเบื่อจนเกินไปนะนะที่สำคัญก็คือ booster นะครับผมนะนะภาคที่แล้วก็มีการเพิ่ม booster มาด้วยรวมถึงนะครับผมนี่เลย cutscene สวยๆแบบนี้นะครับโอ้โหซึ่งอาจจะมี cutscene ใหม่นะที่ตอนที่เราเปิดการ์ดนักเตะได้นะครับผมอาจจะแบบเป็นรูปแบบใหม่รวมถึงที่ผมคาดหวังเลยนะครับผมก็คือในเรื่องของนี่เลย skill ใหม่ที่อาจจะเข้ามานะผม นะซึ่งตอนนั้น Beast Curler ยังไม่มีนะครับผมแล้วก็ตอนนั้นนะครับผมมีการเปิดการ์ดนะ Beast Curler สาม สาม Beast นะก็คือซาร่าคิเอเรซ่าแล้วก็ซอนเฮงมินด้วยนะนะอาจจะมี skill ใหม่ที่กำเนิดขึ้นมาอีกก็ได้นะครับผมนะซึ่ง skill เก่าๆตรงนี้ถึงว่านะพี่โคแบบปล่อย skill ออกมาเยอะจังนะอาจจะมี skill ใหม่ๆออกมาก็ได้ มีความเป็นไปได้นะครับผมว่าจะมี skill ใหม่ออกมาด้วยรวมถึงนะผมการ์ดนักเตะที่แบบว่าโอ้โหสุดติ่งกระดิ่งหมุนขนาดนี้นะก็เป็นไปได้นะครับผมมี Showtime มาแล้วอาจจะมีการ์ดแบบใหม่มาอีกก็ได้นะผม นะครับรวมถึงเรื่องการ์ด epic นะครับผมที่จะอาจจะมีมาใหม่หรือรวมถึงที่จะ add เข้ามาใหม่นอกเหนือจากที่อยู่ในฐานข้อมูลอีกก็เป็นได้เหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้ก็อาจจะยังไม่มีการเปิดเผยเนาะเพราะพี่โคอาจจะยัดเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมอัปเดตให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับรวมถึงนะให้ทุกคนได้เตรียมตัวกันพร้อมที่จะเล่นกับแพ็คใหม่นะผมที่จะเข้ามาซึ่งรวมถึงกิจกรรมใหม่ๆที่จะให้เราได้เล่นกันอีกด้วยนะครับผมก็ตื่นเต้นไม่ไหวแล้วนะยังไงก็เตรียมตัวเล่นกันได้เลยนะครับผมสำหรับเวอร์ชั่นใหม่ที่จะเข้ามานะครับผม สี่จุดสองจุดศูนย์ นะครับซึ่งต้องบอกว่าห้ามพลาดกันเป็นเด็ดขาดเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับแล้วก็ดูคลิปของเราจนจบนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ